สวัสดีครับพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้เราจะมาแกล้งบักลากันนะครับผมด้วย ปลาโลมา นี่โอบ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  โอบ ปลาโลมาแล้วโอบ เรามาแกล้งบักบักลาโอบบุญกันนะครับผม ว้าย
พี่ไปเอาขาตั้งกล้องให้หน่อย ขาตั้งกล้อง
โอ้ยโอ้ยซ้ายซ้ายขวาเฮ้ย
เอารองเท้าไหมรองเท้าสีดำ
อย่าอย่า
ไปเอารองเท้าสีดำให้หน่อย
นี่แน่ นี่แน่
สีดำ
นี่แน่นี่แน่ ใช่ ปลาโลมานะครับ ปลาโลมานะครับ ได้ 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 โอ้ยกลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว โอบกลัวแล้วครับโอบกลัวแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย โอบกลัวปลาโลมา โลมา โลมาอยู่นี่โอบโลมาอยู่นี่ กลัวโลมาแล้ว เอากบแม่อะไรกันนี่ ตอนนี้โลมาแล้วโลมาแล้ว นี่โลมาแล้วโอบโลมาแล้ว ไอ้ นี่แน่ นี่ โลมาขี่หลังนะโลมาขี่หลัง โลมาขี่หลังนะโอม โลมาขี่หลังนะโอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วายตาเอ๋ วายตาเอ๋ โอบโลมามันอยู่ในทะเลนะโอบ โอบ โลมามันอยู่ในทะเลโอบ เฮ้ย
ล้มล้มล้ม
ไปไหนแล้วโอบไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเบียดเลยเฮ้ยไม่กล้าเบียดเลยไหมเฮ้ยกลัวจริงเราโอบกลัวจริงโอ้กลัวจริงนะโอบเนี่ย กลัวจริงนะครับผมโอบกลัวจริงรู้ไม่กล้าเลย โอ้ไม่กล้าเลย โอบโลมามันอยู่ในทะเลแล้วโอบนะโอ้ยถอยหลังสู้ตรงนี้ถอยหลังสู้โอ้ยโอบถอยหลังสู้ ว้ายแต่เอกคุยกับโลมาหน่อยไหมโอบแต่เอกคุยกับโลมาหน่อยไหมโอบ โลมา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 มันอยู่ในทะเล โลมามันอยู่ในทะเลนะครับ โลมามันอยู่ในทะเลนะครับแต่เอกแต่เอก ว้าย ว้าย โลมามันอยู่ในทะเลนะโอบ ยันบ่โอบยันบ่ โอบยันบ่โอบยันบ่ เฮ้ย มาเอ๋มา มามา เออยันโลมาเออบักลาบักลายันโลมาบ่บักลา เฮ้ยเฮ้ยยันโลมาบ่เอ๋เอ๋คุยกับโลมาหน่อยไหมลูก เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยลาอบลาอบ
ขาตั้งกล้อง
โอ้ยยานโลมาตัวบักละยานโลมาตัวบักละ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ขาหลังก็มา ขาหลังก็มานะครับผมขาหลังก็มานะครับผม ขี่เลยให้โลมาขี่เลย โลมาขี่ ให้โลมาขี่เลยครับโลมาขี่เลย อบ อบโลมาอยู่ในทะเลนะอบ นี่แน่ใช่ ใครครับพี่โอบเหรอครับ ใครครับเนี่ย ใช่พี่โอบไหมเนี่ย อ๋อใช่พี่โอบบุญหรือเปล่า ไปดูดู <laughs> บนซ้ายบนขวา บนซ้ายบนขวาไม่กล้าเล่นแล้วตอนนี้โอบบุญอุ้ยปากกาปากกาเล่นบ่อุ้ยปากกาเล่นบ่ปากกาอุ้ยยกขาหลังยกขาหลังมาแล้ว อุ้ยยกขาหลังมาแล้วบัดนี้อุ้ยอุ้ยเบียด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  อุ้ยอุ้ยอยากนั่งอยากนั่ง อุ้ยอยากนั่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากนั่งแล้วบัดนี้โอ้ โอ้ โอ้อยากนั่งแล้วอบอุ้ยดูดู โอ้ โอ้อยากนั่งตักโอ้อยากนั่งตักแล้ว โอ้เห็นโลมานั่งตักอยากนั่งตักด้วยทีนี้โอ้โอ้โอ้เห็นโลมานั่งตักอยากนั่งตักด้วยทีนี้ เฮ้ยดู โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย แม่โอบเด้ โอบเด้เบิ่งโลมาโอบเด้ โอ้ยโอ้ยห่วงห่วงมีห่วงพ่อด้วยมีห่วงพ่อด้วยตัวนี้โอ้ยอยู่กับโลมาดีกว่า ว้าอยู่กับโลมาดีกว่า อยู่กับโลมาดีกว่าโอ้ยโอบอยากเล่นด้วย โอ้ยทับโลมาแล้วบัดนี้ทับโลมาแล้วบัดนี้ โอ้ยหยาดโลมาได้ลื่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวโลมาได้ลื่นแล้วลูก อยู่กับโลมาดีกว่า ชนเลยชนเลยโอบชนเลย โอ้ชนเลยตัวบัดนี้ โอ้ยอยู่กับโลมาดีกว่า โอบขี้ดื้อ โอบขี้ดื้ออยู่กับโลมาดีกว่าไปดูโอ้ตอนนี้เขาแย่งชิงโลมาแล้วครับผมโอ้โหแย่งชิงโลมาแล้วอบ นะอบ อบ เอาเอากับโลมาแล้วอยู่กับโลมาแล้วบัดนี้ อู้ทำยังไงทำยังไงจะชนะโลมานะครับผมตอนนี้โอ้โหโอ้ปีนเลยตอนนี้ โอ้ปีนเลยตอนนี้ โอ้ โอ้ โอ้ดีกันดีกันครับดีกันดีกันโอ้ดีกันโอบดีกันโอ้ เขาข่าวเลยครับครับคุยกันคุยกันก่อนคุยกันโลมาก่อนนี่ฮัลโหลฮะโลมามาจากทะเลเหรอ โลมามาจากไหนนี่โลมาจากทะเลหรือโลมามาจากตลาด ฮะโอบ ฮะโลมามาจากไหนนี่ ฮะโอบ อุ้ย โอ้โกรธโกรธ เห็นเล่นกับโลมาอบโกรธเลยตอนนี้ อุ้ยคือเครียดคักเครียดคัก โอ้ยรักเกือบนี้เลย เฮ้ยเครียดคักเครียดคัก นี่อยู่กับโลมาแล้วปะนี่ วาย
โลมาลักเกิบ
โอบ โอบ คุยกับโลมาก่อนแล้วจ้าเอคุยกับโลมาก่อน คุยกับโลมาก่อน โลมามาจากทะเลหรือมาจากตลาด โลมาเขาอยู่ทะเลนะอบ วายวายวายโอ้โห หุ่นโลมาอยู่บุญ โลมาอยู่ด้วย โลมาอยู่บุญอบ วาย โอ้โอ้โอ้ โลแล้วแตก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 
พี่ไปเอาอะ
แตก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  คือยัง อ่าบ่ให้แล้ว บ่ให้แล้ว บ่ให้แล้ว โลมาเขาอยู่ทะเลนะโอบ โลลาโลมาเขาลอยน้ำอยู่ทะเลนะโอบ ว้าย อุเซอุเซอุเซ อุเซ โอ้โหเต็มปากแล้วไป โอ้โหเต็มปากเลยมันนี่ เฮ้ยเต็มปากเลยโอบเต็มปากเลยโอบเต็มปากเลยโอบ โอ้พยายามพยายามสู้มากเลยโอบ โอ้โอ้ โอ้เต็มปากเลยโอบเอ้ย โอ้โห โอ้อยากนั่งโอ้อยากนั่งอ๋ออยากนั่งอ๋ออยากนั่งตักนะลูก เอามานั่ง เอานั่งนี่นั่งเออเอ เอ เอ โอ้อยากนั่งอยากนั่ง ว้ายมาแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย จังไหนก็ส้นเถอะบังละ อุ้ยจะขี่หลังแล้วตอนนี้โอ้จะขี่หลังแล้วบังละอยู่กับโลมาดีกว่าโอ้มาอยู่กับโอบแล้ว ขึ้นหัวแล้ว โอ้ยโอ้ ขึ้นหัวแล้ว ขึ้นหัวแล้ว นี่ นี่ อยู่กับโลมาดีกว่า เออเออเอาเออเอาเออเอา ตาย เอ้ย เอ้ยโอ้ยมันแตก นี่ ไป ไปเลย ตาเอตาเอโลมาอยู่นี่โอบโลมาอยู่พี่โอบ เฮ้ยโลมาอยู่นี่ ตาเอ ไปแล้วไปแล้วตัวนี้ ว้าย ไปแล้วป้าตาเอคุยกันหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลโอบฮัลโหล นี่ขี่หลังเลย ขี่หลังเลยครับโลมาขี่หลังเลยครับ โอบอยู่ทางนั้นโอบ โลมาขี่หลังเลยโอบโลมาขี่หลังเลย เต้เต้เต้ เฮ้ย เฮ้ย โลมาอยู่ในทะเลหรือว่าอยู่ในตลาดโอบ ถามโลมาเลยดิ โลมามาจากไหนครับมาจากทะเลหรือว่าจากตลาดครับ ออก ออกไปออก เฮ้ยออกเฮ้ย มามาเร็วมาเร็วเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เมื่อยแล้วโอ้เมื่อยแล้วตอนนี้ เมื่อยแล้วเอาบอเอาปลาโลมาบอปลาโลมามาจากไหนครับ มาจากทะเลหรือมาจากตลาดครับ โอ้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วโอ้เมื่อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม